อันนี้คือม้างออกมาล้างบ่
เปลี่ยน เดี๋ยวเปลี่ยนหาง
เปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนหางมิ้ม
เปลี่ยนหางมิ้ม เอ๊ะ เพราะมันมีเย็นบ่ มันตันบ่ อันนี้ล้างไม่ได้เหรอ
นี่ โอ้โห
ทำแอร์นะคะ
ไปเปิดไฟนะแม่
โอ้ย มันยังไม่มืดเลย
มันมีเห็นหุงนะ ก็มีเห็นหุงเลย
ตัวต้อง
เอาแบตมาไหม
ตัวเท่าละตัวน่ะ ไออุ่นไปเอาหม้อแบตให้พ่อหน่อยไป อยู่ไหน อยู่ตรงโต๊ะน่ะ ไปดูซิ อยู่ตรงหลังตู้เย็นหรือเปล่า ไออุ่นมาเล่นนี่ลูก อย่าเล่นในบ้าน เดี๋ยวยุงกัด ยุงเยอะ เข้าไปดิเนอ มันหก อันนั้นมันหื้อ มันลื้อ ใส่สาดอีอ้อมอีแม่โวยวาย เก็บเดี๋ยวนี้ บอก <laughs> บ่พอ เห็นยัง มาเร็ว มอเตอร์ไซค์นี้เปลี่ยนยางเหรอ เป็นอะไร
เปลี่ยนยางแล้ว แล้วนั่นน่ะ คันนี้พาเขาบอก
มอเตอร์ไซค์เหลือสองคันยังไม่ทำบอก เออ แม่ไปเอาเอง